วันนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีการล้างสารพิษไซยาไนด์ นะฮะก็เป็นข่าวอยู่ในขณะนี้นะฮะไซยาไนด์ก็จะมีอยู่2สสารนะฮะ สสารที่เป็นของแข็งนะฮะ และสสารที่เป็นของเหลวนะฮะ สองตัวนี้เป็นพิษค่อนข้างที่จะรุนแรง ถ้ามีการเปรียบเทียบพิษส่วนใหญ่เขาจะมาเปรียบเทียบกับไซยาไนด์ โดยพิษใหม่ของงูจงอางอาจจะ น้อยกว่าไซยาไนด์หรือว่ามากกว่า ไซยาไนด์ นะฮะไซยาไนด์มีพิษที่รุนแรงนะฮะ ข่าวน้องแอม ฆ่าคนมาเยอะ อันนี้เป็นวิธีการบอกเล่านะฮะ วิธีการล้างสารพิษซึ่งผมก็ได้ศึกษามาพอสมควรนะครับ ถามว่าเข้าไปปริมาณเท่าไหร่ ถึงจะเกิดพิษดูนี่ได้เลยนะครับ เกลือไซยาไนด์หรือเป็นที่ผลึกแข็ง คุณ สามารถละลายในเครื่องดื่มได้ 0.2 มิลลิกรัมเท่านั้นหรือเท่ากับหัวไม้ขีดนะครับ หรือเท่ากับหัวไม้ขีดคุณก็จะตายภายใน10 นาที หรือว่ากรดไฮโดรเจนไซยาไนด์ <coughs> ที่อยู่ในภาชนะของเหลว 0.1 เท่านั้นนิดเดียวนะฮะคุณจะเสียชีวิตภายใน10 นาที หรืออาจจะเร็วกว่า ส่วนใหญ่นะฮะ ไม่มีใครมาโรงพยาบาลทัน นะอันนี้เป็นวิธีแก้เบื้องต้นไอ้ผมดูข่าวผมก็บอกพบว่า แอนสั่งซื้อสารเคมีล้างพิษไซยาไนด์ นะฮะ ซึ่งผมมาดูแล้วว่ามันตรงกับหัวเรื่องที่ผมทำในคลิปนี้ วิธีล้างสารพิษไซยาไนด์ หนึ่งเมื่อคุณคิดว่าคุณโดนพิษสารไซยาไนด์ให้ดมแอมิลไนเตรต ถามว่าแอมิลไนเตรตมันคือสารชนิดไหนนะฮะแอมิลไนเตรตตัวนี้มันจะช่วยขยายหลอดเลือดนะฮะ ที่ออกเพื่อบำบัดอาการกล้ามเนื้อหัวใจคุณขาดเลือดจะถูกนำมาผลิตเป็นยาสูดดมทางพ่นจมูกมันจะทำให้หลอดเลือด ขยายใหญ่ขึ้นเพื่อจะส่งอากาศเข้าไป นะฮะ สอง นะฮะ คุณฉีดโซเดียมไนเตรตเข้าสู่หลอดเลือดนะฮะ เข้าสู่หลอดเลือดนะฮะคุณก็หาเส้นเลือดให้ดีนะฮะอันนี้เป็นวิธีแก้พิษนะฮะ เพราะว่า ไอโซเดียมไนเตรตตัวนี้นะฮะ จะช่วยดึงไซยาไนด์ที่จับกับเอนไซม์ไซโตโครม ออกซิเดสออกมาทำให้เอนไซม์เป็นอิสระการหายใจคุณก็จะดำเนินต่อไปโดยสะดวกขึ้น นะฮะ ที่คุณฉีดสารตัวนี้เข้าไป และขั้นตอนที่3นะฮะที่คุณจะมีวิธีล้างพิษสารไซยาไนด์ ที่3ตัวนี้ก็คือฉีดสารอีกตัวหนึ่ง นะฮะ หลังจากมันจับสารพิษแล้วฉีดยาโซเดียมไทโอซัลเฟตซึ่งสาวแอมตัวนี้ได้ซื้อโซเดียมไทโอซัลเฟตมา ไอโซเดียมไทโอซัลเฟตตัวนี้ มันดียังไง มันมีหน้าที่อะไรนะฮะ มันช่วยจับไซยาไนด์อิสระในกระแสเลือดแล้วก็เปลี่ยนเป็นสารไทโอไซยาเนต ซึ่งไม่มีพิษนั่นก็แสดงว่าคุณก็จะหายจาก การวิธีล้างพิษนะฮะ สิ่งที่ผมกล่าวมานี้นะฮะ จะเกิดขึ้นน้อยมาก นะเพราะว่าพิษอยู่ภายใน พิษ อยู่10นาที แต่คุณหายใจ3นาทีคุณไม่หายใจคุณก็ตายแล้ว ผมกำลังจะบอกว่าถ้าคุณโดนในบ้านคุณ คุณได้ซื้อสารพวกนี้มาไว้ นะฮะ แล้วผมก็จะ คลิปต่อไปผมก็จะมาเล่าว่า น้องแอนนะใส่ไซยาไนด์ยังไงนะฮะ ไซยาไนด์มีคุณสมบัติยังไง นะฮะเราจะทำให้มัน ตายได้ด้วยวิธีไหนก่อนที่คุณจะกิน ถ้าคุณไม่รู้จัก บุคคลที่นำน้ำนำอะไรมาให้คุณกินนะครับ ความรู้ที่ได้นี้ผมบางอย่างผมก็ได้มาจากหนังสือหมอนะฮะหนังสือ คณะแพทย์นะฮะผิดถูกอย่างไรก็ต้อง ขอโทษขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะฮะ ซึ่งตัวผมเองเป็น ก็ศึกษาตัวนี้มาเยอะนะมานานแล้วก็พืชทั้งที่พืชเป็นพิษนะฮะแล้วก็ต้นไม้เป็นพิษนะฮะ แล้วก็คนสมัยโบราณทำไม ผมก็มีหลายเรื่องพิษนะฮะเกี่ยวกับพิษมันสำปะหลังคนสมัยโบราณเวลาโดนพิษโดนเห็ดทำไมขุดหลุมฝังนะฮะเดี๋ยวผมมาเล่าต่อในคลิปถัดๆไปคลิปนี้ใครชอบก็กดไลค์ให้หน่อยนะครับ ก็เป็นวิทยาทานนะครับ